สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแหม่มค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแหม่มจะพาเด็กๆไปเฉลยการบ้าน ในรหัส สองร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบสาม สองร้อยสี่สิบห้า และ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเฉลยการบ้านกันนะคะ สำหรับการบ้านรหัส สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นเรื่อง Weather and Seasons รหัส สองร้อยสี่สิบสาม จะเป็นเรื่อง Past Simple Tense ในรูปประโยคบอกเล่า รหัส สองร้อยสี่สิบห้า จะเป็นเรื่อง Past Simple Tense ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ และก็รหัส สองร้อยสี่สิบเจ็ด จะเป็นเรื่อง Past Simple Tense ในรูปประโยคคำถาม yes no question นะคะ สำหรับรหัส สองร้อยสี่สิบเอ็ด จะเป็นเรื่อง Weather and Seasons Weather and Seasons ก็คือสภาพอากาศและฤดูกาลต่างๆนะคะ ซึ่งมีคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศดังต่อไปนี้ค่ะ Sunny แดดจัด Windy ลมแรง Cloudy เมฆมาก Stormy มีพายุ Rainy มีฝนตก Foggy มีหมอกหนา Snowy มีหิมะตก Hot สภาพอากาศร้อน Warm อบอุ่น Cool หนาว นะคะ ซึ่งการถามและตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ เราจะใช้สองรูปแบบ ถ้าถามในรูปปัจจุบันเราจะใช้ประโยคคำถามว่า How is the weather today? How is the weather today? หมายถึงว่าสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ วิธีการตอบเราจะตอบว่า it is หรือ it's แล้วตามด้วยสภาพอากาศ เช่น สภาพอากาศคือลมแรง เราก็จะตอบว่า it is windy It is windy หมายถึงว่ามันมีลมแรง อีกรูปแบบหนึ่งคือการถามในรูปอดีต past simple tense เราจะใช้ประโยคคำถามว่า How was the weather yesterday? How was the weather yesterday? หมายถึงว่าสภาพอากาศเมื่อวานนี้เป็นอย่างไร เราจะถาม how ตามด้วย was นะคะ แล้วตามด้วยสภาพอากาศลงท้ายด้วย yesterday yesterday แปลว่าเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว การตอบเราจะตอบด้วย it ตามด้วย was ตามด้วยสภาพอากาศ เช่น It was rainy. It was rainy หมายถึงว่า มันมีฝนตกนะคะ เราจะใช้ it ตามด้วย was ตามด้วยสภาพอากาศนะคะ สำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับ seasons ฤดูกาลต่างๆ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ฤดูแรกคือ winter ฤดูหนาว spring ฤดูใบไม้ผลิ summer ฤดูร้อน autumn หรือ fall ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ประโยคที่เราใช้ในการถามและตอบเกี่ยวกับฤดูกาลที่ชอบนะคะ เราก็จะใช้ประโยคคำถามว่า What's your favorite season? หมายถึงว่าฤดูกาลที่คุณชอบคือฤดูกาลอะไรนะคะ เด็กๆสามารถตอบง่ายๆได้ว่า I like spring ฉันชอบฤดูใบไม้ผลิ เด็กๆสามารถเปลี่ยนฤดูกาลที่เด็กๆชอบได้ เช่น I like summer ฉันชอบฤดูร้อน หรือ I like winter ฉันชอบฤดูหนาวนะคะสำหรับการบ้านของรหัส สองร้อยสี่สิบเอ็ด นักเรียนทำในใบกิจกรรมนะคะ เด็กๆมาดูใบกิจกรรมของรหัส สองร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอนแรกเลยจะให้นักเรียนเขียนคำศัพท์บอกสภาพอากาศในแต่ละวัน เด็กๆดูภาพนะคะ อย่างวันอาทิตย์ หมอกหนา เราเติมคำว่า foggy วันจันทร์ แดดจัด เติมคำว่า sunny วันอังคาร เมฆมาก เติมคำว่า cloudy วันพุธมีพายุ stormy วันพฤหัสมีลมแรง windy วันศุกร์มีฝนตก rainy และก็วันเสาร์มีหิมะตก เราก็จะเติมคำว่า snowy นะคะ ต่อไปจะเป็นประโยคคำถามนะคะ ถามว่า What day is today? ถามว่าวันนี้คือวันอะไร จะให้นักเรียนตอบตามวันที่นักเรียนทำใบกิจกรรมนะคะ เช่น นักเรียนทำวันพุธ นักเรียนก็จะตอบว่า It is Wednesday นะคะ วันนี้คือวันพุธ คำถามข้อที่สองถามว่า How is the weather today? แล้วสภาพอากาศวันนี้ล่ะคะเป็นอย่างไร นักเรียนตอบวันพุธ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไปดูที่สภาพอากาศของวันพุธนะคะ ก็คือมีพายุ It is stormy มันมีพายุค่ะ มาดูคำถามข้อที่สามค่ะ ถามว่า What day was yesterday? และเมื่อวานล่ะคะเป็นวันอะไร วันนี้วันพุธ เมื่อวานเป็นวันอังคารนะคะ เราก็จะตอบว่า It was Tuesday หมายถึงว่าเมื่อวานเป็นวันอังคารค่ะ คำถามข้อที่สี่ถามว่า How was the weather yesterday? และเมื่อวานสภาพอากาศเป็นอย่างไรคะ เมื่อวานคือวันอังคาร เด็กๆก็ไปดูที่สภาพอากาศของวันอังคารคือมีเมฆมาก ก็จะตอบได้ว่า It was cloudy. It was cloudy. มันมีเมฆมากนะคะ เด็กๆจะต้องตอบตามวันที่เด็กๆทำใบกิจกรรมนะคะ ต่อไปตอนต่อไปจะให้นักเรียนเขียนคำศัพท์บอกฤดูกาลต่างๆจากภาพ จะมีสี่ฤดูกาลด้วยกัน ฤดูกาลแรกก็คือใบไม้ผลิ เราก็จะเติมคำว่า spring ฤดูร้อน Summer ฤดูใบไม้ร่วงก็คือ fall หรือ autumn เด็กๆสามารถเลือกตอบคำใดคำหนึ่งก็ได้นะคะ ฤดูสุดท้ายค่ะคือ ฤดูหนาว winter นะคะ ข้อ ห้า เป็นคำถาม ถามเกี่ยวกับฤดูกาลที่ชอบ ถามว่า What's your favorite season? นักเรียนชอบฤดูกาลอะไร ฤดูกาลที่คุณชอบคืออะไร ตรงนี้เด็กๆสามารถตอบคำถามตามความคิดของเด็กๆได้เลยค่ะ โดยตอบว่า I like ขึ้นต้นประโยค และตามด้วยฤดูกาล เช่น ชอบฤดูหนาวก็บอกว่า I like winter ฉันชอบฤดูหนาวนะคะ นี่คือใบกิจกรรมของรหัส สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปจะเป็นรหัส สองร้อยสี่สิบสาม นะคะ ในเรื่อง past simple tense ในรูปประโยคบอกเล่าค่ะ ซึ่ง past simple tense ก็คือเป็นเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต และจบไปแล้วในอดีต ซึ่งจะมีคำที่บ่งบอกถึงความเป็นอดีตก็คือคำวิเศษบอกเวลา adverb of time นะคะ เช่น yesterday เมื่อวานนี้ last week สัปดาห์ที่แล้ว last month เดือนที่แล้ว last Monday วันจันทร์ที่แล้ว two days ago สองวันที่ผ่านมานะคะ ต่อไปเด็กๆมาทบทวนโครงสร้างของประโยคบอกเล่าในรูป past simple tense กันนะคะ ส่วนแรกของประโยคค่ะจะมีประธาน ประธานตามด้วยกริยาช่องที่สองค่ะ หรือ วี ทู นั่นเองค่ะ แล้วตามด้วยกรรมหรือส่วนขยาย ลงท้ายประโยคจะต้องมีคำบอกเวลาที่อยู่ในรูปอดีตก็คือคำวิเศษบอกเวลา เช่น yesterday เมื่อวานนี้ last week เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จบประโยคด้วยจุด full stop นะคะ ตัวอย่างของประโยคค่ะ เช่น We played tennis last week นะคะ หมายถึงว่าพวกเราเล่นเทนนิสเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เห็นไหมคะว่าในประโยคเราจะมีกริยาช่องที่สองคือ กริยาช่องที่สองนั้นมีการเติม ed ลงไปท้ายคำนะคะ และก็มีคำว่า last week บ่งบอกถึงความเป็นอดีตก็คือเป็น past simple tense นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคคือ They went to school yesterday หมายถึงว่าพวกเขาไปโรงเรียนเมื่อวานนี้ เห็นไหมคะ มีประธานตามด้วยกริยาช่องที่สองของคำว่า go go แปลว่าไป ช่องที่สองคือเราต้องเปลี่ยนเป็น went นะคะ กริยานี้เปลี่ยนรูปไป แล้วมีคำบ่งบอกเกี่ยวกับความเป็นอดีตก็คือคำว่า yesterday แปลว่าเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้คือรูปแบบของโครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูการบ้านของรหัส สองร้อยสี่สิบสาม นะคะ จะอยู่ในหนังสือ English Exercise หน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ หก ค่ะ จะให้นักเรียนเขียนประโยคใหม่โดยใช้คำกริยาช่องที่สองของคำกริยาที่กำหนดมาให้นะคะ ซึ่งในแต่ละประโยคจะมีกำหนดคำกริยาในวงเล็บมาให้เด็กๆ ซึ่งเป็นกริยาช่องที่หนึ่ง เด็กๆจะต้องเปลี่ยนเป็นกริยาช่องที่สองนะคะ เพราะว่าประโยคแต่ละประโยคอยู่ในรูป past simple tense นะคะ ซึ่งเด็กๆทำข้อหนึ่งและข้อสอง ข้อสามไปแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำข้อที่สี่กันค่ะ ข้อที่สี่ ประโยคที่ให้มาคือ she get up at six o'clock แปลว่าหล่อนตื่นนอนตอนเวลาหกนาฬิกา ในวงเล็บจะให้คำกริยาคำว่า get up มานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเปลี่ยนในรูปกริยาช่องที่สองค่ะ เด็กๆจะเปลี่ยนได้ว่าอย่างไรดีคะ ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนจากคำว่า get เป็น got นะคะ ส่วนคำว่า up เด็กๆไม่ต้องเปลี่ยนเพราะเป็นส่วนขยายนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า she got up at six o'clock แปลว่าหล่อนตื่นนอนตอนเวลา หกนาฬิกาค่ะ ไปดูข้อที่ห้าต่อเลยนะคะ ข้อที่ห้าก็คือ I drive a car last night คำกริยาในวงเล็บที่ให้มาคือคำว่า drive นะคะ ทำอย่างไรดีคะเมื่อเป็นกริยาช่องที่สองค่ะ ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนจาก drive เป็น drove นะคะ เปลี่ยนรูปไปเลยค่ะ I drove a car last night นะคะ แปลว่าฉันขับรถเมื่อคืนที่แล้วนะคะ คำว่า last night เป็นรูปอดีตนะคะ จึงมีการเปลี่ยนรูปจากคำกริยาช่องที่หนึ่งเป็นกริยาช่องที่สองนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้อที่หกค่ะ ประโยคที่ให้มาคือ he played football yesterday หมายถึงว่าเขาเล่นฟุตบอลเมื่อวานนี้ คำว่า yesterday เป็นรูปอดีต เพราะฉะนั้นเราต้องไปเปลี่ยนคำกริยาคำว่า play กริยาช่องที่หนึ่งเป็นกริยาช่องที่สองนะคะ เปลี่ยนว่าอย่างไรดีคะ ค่ะ เราก็จะเติม ed ไปหลังคำว่า play ค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะได้ว่า he played football yesterday หมายถึงว่าเขาเล่นฟุตบอลเมื่อวานนี้นะคะ เปลี่ยนจาก play กริยาช่องที่หนึ่งมาเป็น play กริยาช่องที่สองโดยการเติม ed ลงไปท้ายคำนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดประโยคที่ให้มาคือ you drink coffee last week เห็นไหมคะมีคำว่า last week บ่งบอกถึงความเป็นอดีต คือแปลว่าสัปดาห์ที่แล้ว เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเปลี่ยนคำกริยาในวงเล็บกริยาช่องที่หนึ่งคือคำว่า drink เป็นกริยาช่องที่สอง เด็กๆคิดว่าเปลี่ยนได้ว่าอย่างไรดีคะ ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนได้คำว่า drank ค่ะ เปลี่ยนจาก I เป็น A นะคะ เป็น drank ประโยคนี้ก็จะได้ว่า you drank coffee last week หมายถึงว่าคุณดื่มกาแฟเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี่คือรูปแบบของประโยค past simple tense ในรูปประโยคบอกเล่าค่ะ เราได้ทำการบ้านไปครบทั้ง เจ็ด ข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปตรวจสอบการบ้านของเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ ต่อไปจะเป็นรหัส สองร้อยสี่สิบห้า เรื่อง past simple tense ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ เด็กๆมาทบทวนโครงสร้างของประโยคปฏิเสธรูป past simple tense กันก่อนนะคะ ขึ้นต้นประโยคด้วยประธานค่ะ ตามด้วยรูปปฏิเสธเราจะใช้ didn't เป็นรูปย่อหรือ did not นะคะ ตามด้วยกริยาฐานคือกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วค่อยตามด้วยกรรมหรือส่วนขยายค่ะ ลงท้ายประโยคเราจะใช้คำบอกเวลาในอดีต เช่นคำว่า yesterday แปลว่าเมื่อวานนี้ หรือ last week แปลว่าสัปดาห์ที่แล้ว จบประโยคด้วยจุด full stop นะคะ เช่นตัวอย่างประโยคนี้นะคะ He didn't eat pizza last week แปลว่าเขาไม่ได้กินพิซซ่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขึ้นต้นประโยคคือประธานตามด้วย didn't ตามด้วย eat eat เป็นกริยาช่องที่หนึ่ง พิซซ่าเป็นส่วนขยาย last week เป็นคำบอกเวลาในอดีตนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคค่ะ I didn't drink coffee last night หมายถึงว่าฉันไม่ได้ดื่มกาแฟเมื่อคืนที่แล้ว เห็นไหมคะ ขึ้นต้นประโยค I เป็นประธาน ตามด้วยรูปปฏิเสธคือ didn't ตามด้วย drink drink เป็นกริยาฐานคือกริยาช่องที่หนึ่งตามด้วย coffee ส่วนขยาย ลงท้ายด้วย last night เป็นคำบอกเวลาในอดีตนะคะ เด็กๆมาดูการบ้านของรหัส สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือ English Exercise หน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ เจ็ด ค่ะ จงเปลี่ยนประโยคต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปปฏิเสธของอดีตกาล อดีตกาลคือ past simple tense นะคะ ซึ่งเด็กๆได้ทำข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และก็ข้อ สาม ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทำข้อ สี่ ต่อเลยค่ะ ข้อที่ สี่ ประโยคที่ให้มาคือ she did laundry หมายถึงว่าหล่อนซักผ้า ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าในรูป past simple tense เพราะมีคำว่า did นะคะ เป็นกริยาช่องที่สองอยู่ในประโยค เมื่อทำเป็นประโยคปฏิเสธจะได้ว่าอย่างไรดีคะ ค่ะ ประโยคปฏิเสธเราก็จะได้ว่า she didn't เห็นไหมคะ เราใช้ประธาน แล้วรูปปฏิเสธเราใช้ didn't เข้ามาในประโยคนะคะ แล้วเด็กๆไปเปลี่ยนกริยาช่องที่สองคือคำว่า did กลายมาเป็นกริยาช่องที่หนึ่งคือคำว่า do ลงท้ายประโยคเป็นส่วนขยายคือ laundry ประโยคนี้ก็จะได้ว่า she didn't do laundry หมายถึงว่าหล่อนไม่ได้ซักผ้านะคะ ไปดูข้อที่ ห้า ค่ะ You lived in Australia หมายถึงว่าคุณพักอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลีย กริยาที่ให้มาคือ lived นะคะ เป็นกริยาช่องที่สองค่ะ เมื่อเปลี่ยนเป็นรูปประโยคปฏิเสธ past simple tense เราก็จะใช้ประธาน you เช่นเดิมค่ะ ตามด้วย didn't เป็นรูปประโยคปฏิเสธ lived เป็นกริยาช่องที่สองเมื่อทำเป็นกริยาฐาน เราจะตัด d ทิ้งไปเหลือคำว่า live ต่อด้วย in Australia เป็นส่วนขยายนะคะ หมายถึงว่าคุณไม่ได้พักอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะคะ ต่อไปข้อ หก ค่ะ ประโยคนี้ให้มาคือ Nan ate pizza last week. Nan กินพิซซ่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ประโยคนี้มีกริยาช่องที่สองคือคำว่า ate นะคะ เมื่อทำเป็นประโยคปฏิเสธก็จะได้ว่า Nan didn't จาก ate ก็เปลี่ยนเป็น eat ตามด้วย pizza last week นะคะ หมายถึงว่าแนนไม่ได้กินพิซซ่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ต่อไปข้อ เจ็ด ค่ะ Tim drank coffee last night. Tim ดื่มกาแฟเมื่อคืนที่แล้ว Last night เป็นคำบอกเวลาในอดีตนะคะ เราจะไปดูคำว่า drank เป็นกริยาช่องที่สองค่ะ เขาจะเปลี่ยนได้ว่า Tim didn't drink coffee last night. หมายถึงว่าทิมไม่ได้ดื่มกาแฟเมื่อคืนที่แล้ว เห็นไหมคะว่าเราจะใช้ didn't หลังประธาน แล้วตามด้วยกริยาฐานกริยาช่องที่หนึ่ง ซึ่ง drink เนี้ยมาจากคำว่า drank กริยาช่องที่สองนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ได้ทำการบ้านไปครบทั้ง เจ็ด ข้อแล้วในรหัส สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ ต่อไปมาดูรหัส สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเรื่อง past simple tense ในรูปประโยคคำถาม yes no นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเด็กๆมาทบทวนโครงสร้างของประโยคคำถาม yes no question ในรูป past simple tense กันก่อนนะคะ เราจะขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย did ในรูปอดีตนะคะ และค่อยตามด้วยประธานค่ะ ตามด้วยกริยาฐานกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วค่อยตามด้วยกรรมหรือส่วนขยายค่ะ แล้วลงท้ายด้วยคำบอกเวลาในอดีต เช่น yesterday แปลว่าเมื่อวานนี้ หรือ last week แปลว่าสัปดาห์ที่แล้ว จบประโยคด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ เราจะตอบได้สองรูปแบบคือ ใช่และไม่ใช่ ถ้าเหตุการณ์นั้นแปลว่าใช่หรือการกระทำนั้นว่าใช่ เราจะตอบว่า yes ตามด้วยสรรพนามแทน ลงท้ายคำว่า did นะคะ แปลว่าเหตุการณ์นั้นใช่ แต่ถ้าเหตุการณ์นั้นไม่ใช่เราจะตอบว่า no ตามด้วยสรรพนามแทน ลงท้ายด้วย didn't แปลว่าไม่ใช่นั่นเองนะคะ ตัวอย่างของประโยคค่ะ ประโยคนี้ก็คือ Did they clean the room yesterday? หมายถึงว่าพวกเขาทำความสะอาดห้องเมื่อวานนี้ใช่ไหม ดูภาพค่ะ ภาพนี้ไม่ได้กากบาทแสดงว่าใช่ค่ะ เราจะตอบว่า yes they did นะคะ หลัง yes เราใช้ they เพราะถามด้วย they นะคะสรรพนามใช้ they ได้เลยค่ะ ลงท้ายประโยคเราจะต้องลงท้ายว่า did นะคะ เพราะขึ้นต้นประโยคคำถามว่า did นะคะ ถ้าเหตุการณ์นั้นไม่ใช่ เห็นไหมคะ ภาพนี้กากบาท เราก็จะตอบว่า no they didn't นะคะ แปลว่าไม่ใช่ หลัง no จะใช้สรรพนามแทนว่า they ถาม they ตอบ they ได้เลยค่ะ ลงท้ายด้วย didn't เมื่อเมื่อตอบ no นะคะ นี่คือโครงสร้างของประโยคคำถาม yes no question ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูการบ้านของรหัส สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือ English Exercise หน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดที่ แปด ค่ะ จงเปลี่ยนประโยคต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปคำถาม yes no question นะคะ ซึ่งเด็กๆทำข้อ หนึ่ง นะคะ ข้อ สอง และก็ข้อ สาม ไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ สี่ ต่อเลยนะคะ ข้อที่ สี่ ประโยคที่ให้มาก็คือ she cleaned the bathroom yesterday นะคะ ในข้อนี้จะมีคำกริยาช่องที่ สอง คือคำว่า cleaned นะคะ เป็นกริยาช่องที่ สอง เมื่อทำเป็นประโยคคำถาม yes no question เราจะต้องขึ้นต้นประโยคด้วยอะไรคะ ด้วยคำว่า did ตามด้วยประธานคือ she ค่ะ แล้วเด็กๆเปลี่ยนกริยา cleaned ให้เป็นกริยาช่องที่หนึ่งคือคำว่า clean นะคะ ตามด้วย the bathroom ส่วนขยายแล้วลงท้ายด้วย yesterday เป็นคำบอกเวลาในอดีตนั่นเองนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า Did she clean the bathroom yesterday? หมายถึงว่าหล่อนทำความสะอาดห้องน้ำเมื่อวานนี้ใช่ไหมนะคะ ไปดูข้อ ห้า ต่อเลยค่ะ ข้อ ห้า The boy ran in the garden ในประโยคนี้มีคำว่า ran เป็นกริยาช่องที่ สอง เมื่อทำเป็นประโยคคำถาม yes no question เราจะขึ้นต้นประโยคคำถามว่า did นะคะ ตามด้วยประธานคือ the boy เมื่อเป็นกริยาช่องที่ สอง คือคำว่า ran ทำเป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง เราก็จะเปลี่ยนกลับเป็น run นะคะ in the garden เป็นส่วนขยาย จบประโยคด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า Did the boy run in the garden? หมายถึงว่า เด็กผู้ชายวิ่งอยู่ในสวนใช่ไหม มาดูข้อที่ หก ค่ะ ข้อที่ หก ประโยคให้มาว่า you watched T V last night คำว่า watch เป็นกริยาช่องที่สองค่ะ เมื่อทำเป็นประโยคคำถาม yes no question เด็กๆจะต้องทำอย่างไรดีคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะ เราจะขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย did ตามด้วยประธานคืออะไรคะ you หลัง you จะเป็นกริยาฐาน เมื่อกริยาที่ให้มาเป็นกริยาช่องที่สอง เมื่อทำเป็นกริยาช่องที่หนึ่งของคำว่า watch ก็จะตัด ed ทิ้งไปค่ะ เหลือคำว่า watch นะคะ ตามด้วยส่วนขยายทีวี ลงท้ายประโยคด้วย last night เป็นคำบอกเวลาในอดีต จบประโยคด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ เมื่อเป็นประโยคคำถามนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า Did you watch T V last night? หมายถึงว่าคุณดูทีวีเมื่อคืนที่แล้วใช่ไหมนะคะ เราก็ได้ทำการบ้านไปครบทั้ง หก ข้อแล้วนะคะ ของรหัส สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ นักเรียนได้เฉลยการบ้านไปครบทุกรหัสแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะจะไม่มีการบ้านนะคะ สิ่งที่ครูจะฝากเด็กๆก็คือให้นักเรียนไปติดตามส่งการบ้านของรหัส สองร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบสาม สองร้อยสี่สิบห้า และ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ให้ครบทุกรหัสเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูแหม่มก็ขอจบการเฉลยการบ้านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้ Goodbye ค่ะเด็กๆ